คือแค่คุณพูดมาว่าในอัลกุรอานเนี่ยพระเจ้าไม่เคยกล่าวรักมนุษย์ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผิดแหละ
โรนี่นะครับใครคือพระเจ้าพระเจ้าคือพระบิดาผู้ทรงเมตตาครับเป็นพระเจ้าผู้สร้างพระเจ้าไม่ใช่พระเจ้าผู้โหดร้ายพระเจ้าไม่ใช่พระเจ้าที่อยู่ห่างไกลไม่ใช่พระเจ้าที่มอบกฎต่างๆให้เราทำและสุดท้ายพระองค์ก็จับเราตกนรกพระเจ้าเราไม่ใช่พระเจ้าแบบพระเจ้าของคุณนะครับฉะนั้นคุณอาจจะเข้ามาพูดเรื่องพระเจ้าของคุณโดยที่พระลักษณะของพระเจ้าคุณไม่ได้เหมือนพระเจ้าของคริสเตียนพระเจ้าคริสเตียนเป็นพระเจ้าแห่งความรักครับในพระคัมภีร์อัลกุรอานไม่มีสักตอนเลยครับที่พระอัลเลาะห์บอกว่ารักคนแต่ว่าในพระคัมภีร์ไบเบิลพระเจ้าบอกรักมนุษย์หลายครั้งมากแค่นี้ก็รู้แล้วครับว่าคนละพระเจ้ากันฉะนั้นเราอาจจะมีนิยามของพระเจ้าคนละองค์กัน
จากคลิปข้างต้นที่ทุกคนได้ฟังไปนะครับผมต้องขอบอกว่ามันมีที่มาที่ไปนะครับผมสำหรับคลิปนั้นเนี่ยที่มาที่ไปเท่าที่ผมทำการสืบเสาะเท่าที่ผมทำการเสือกมาได้เท่าที่ผมทำการหามาได้เนี่ยเรื่องราวมันเกิดขึ้นจากเพจหนึ่งนะครับซึ่งเพจนั้นเนี่ยจะเป็นเพจที่ เป็นเหมือนกับการสอนศาสนาคริสต์เป็นเหมือนกับการเผยแพร่ศาสนาคริสต์มีผู้ติดตามประมาณ 800,000 กว่าคนนะครับผมคือเรื่องราวของเพจเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นเพจสอนศาสนาคริสต์ทั่วไปนี่แหละครับผมแต่ว่ามันก็จะได้มีบางช่วงบางตอนบางครั้งบางคราวนะครับผมตอนนี้กล้องเอียงขออนุญาตปรับกล้องแป๊บหนึ่ง โอเคตรงและเรามาต่อกันได้โดยเพจนี้เนี่ยปกติเขาก็จะทำการสอนหรือว่าแชร์เรื่องราวที่เกี่ยวกับศาสนาคริสต์นั่นแหละครับผมแต่ว่าในระยะหลังๆหรือว่าไม่รู้ว่าเป็นมานานหรือยังเขาเนี่ยจะทำการแชร์ข่าวสารหรือว่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับศาสนาอื่นแล้วเขาก็จะทำการแชร์ลงมาในเพจนะครับผมแล้วก็จะทำการวิพากษ์แล้วก็วิจารณ์แล้วก็จะทำการสอดแทรกคำสอนของศาสนาเข้าไปด้วยตัวอย่างเช่นโพสต์ล่าสุดนะครับผมก็จะเป็นโพสต์เกี่ยวกับตาลิบันเรื่องเสียงเพลงเขาก็จะทำการเปรียบเทียบแล้วเขาก็จะบอกว่าศาสนาของเขาเนี่ยให้ทำการแบบว่าร้องเพลงเพื่อสรรเสริญพระเจ้าได้แล้วเขาก็จะทำการกล่าวตำหนิเรื่องของกลุ่มตาลิบันกลุ่มที่แบบว่าคลั่งศาสนาอะไรพวกนี้และไม่ใช่แค่ศาสนาอิสลามศาสนาเดียวนะครับผมศาสนาพุทธก็ยังโดนนะครับศาสนาพุทธก็ไม่เว้นเหมือนกันอย่างศาสนาพุทธเนี่ยเขาก็ได้ทำการแชร์เรื่องราวเข้าไปในเพจของเขาและเขาก็ได้ทำการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการกระทำแต่ว่ามันไม่ได้จบอยู่ที่การกระทำนี่ครับผมมันก็ไปเรื่องราวของการเคารพรูปปั้นการกราบไหว้รูปปั้นซึ่งสิ่งนั้นไม่ได้เกี่ยวกับอิสลามอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ผมจะมาขอไม่พูดแล้วก็ลงรายละเอียดมากเนาะซึ่งในจุดนี้แหละในตรงนี้แหละมันก็เลยเป็นประเด็นจากคลิปที่ทุกคนเห็นก่อนหน้านี้นะครับก็คือบรรดามุสลิมบรรดาอิสลามของเรานี่แหละครับผมก็แน่นอนนะเราก็รักศาสนาของเราเขาก็รักศาสนาของเขาไม่ว่าใครก็รักศาสนาของตัวเองทั้งนั้นแหละครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อมันเกิดสิ่งนี้เมื่อเพจนี้เนี่ยมันไปแบบว่าทำการวิพากษ์หรือว่าวิจารณ์ศาสนาของเรานะเขาก็ได้ทำการสืบไปสืบมาค้นไปค้นมาเอาปรากฏว่าเขาก็รู้ตัวว่าใครเป็นเจ้าของเพจบรรดามุสลิมเนี่ยก็ได้ทำการเข้าไปคอมเมนต์ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อย่างที่เห็นนะครับซึ่งจากตรงนั้นจากจุดนั้นแหละครับผม ผมเนี่ยก่อนที่จะทำการอธิบายก่อนที่ผมเนี่ยจะทำการแบบว่าชี้แจง ก่อนอื่นผมจะต้องขอตำหนิพี่น้องมุสลิมด้วยกัน ผมจะต้องขอตำหนิมุสลิมที่เข้าไปยุ่งวุ่นวายในเพจของเขาในไลฟ์สดของเขาหรืออะไรก็แล้วแต่ตำหนิเรื่องอะไรทำไมจะต้องตำหนิว่าทำไมถึงขาดความสะบัดอดทนอย่างนี้ล่ะครับเราเนี่ยเป็นมุสลิมเราเนี่ยเป็นอิสลามอัลลอฮ์บอกเราไว้อยู่แล้วว่าศาสนาของเราเนี่ยจะถูกแบบว่าทำการโจมตีทำการดีเบตอะไรต่างๆ นานามากมาย ให้เราเนี่ยมีความสะบัดแล้วก็มีความอดทนไว้ ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันอาจจะเกิดจากอาการโมโหการที่แบบว่าทนไม่ไหวหรือว่าอะไรประมาณนี้ แต่โดยภาพรวมสิ่งที่คุณคอมเมนต์ลงไปเนี่ยโดยขาดความสะบัดอดทนเนี่ยสิ่งนั้นเนี่ยแน่นอนมันจะต้องเกิดผลกระทบต่อบรรดาพี่น้องที่เป็นชาวคริสต์ที่เขาอาจรู้สึกไม่ดีกับคอมเมนต์นั้น และแน่นอนผลพวงที่ตามมามันก็คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ณปัจจุบันณตอนนี้ก็คือมีการเปรียบเทียบ มีการแบบว่าเอาศาสนามาเปรียบเทียบกันอะไรเยอะแยะต่างๆนานามากมายไม่ใช่ว่าผมจะไม่เข้าใจพี่น้องมุสลิมในอิริยาบถหรือว่าในอารมณ์แบบนั้นนะครับผมเข้าใจนะ แต่ว่าอย่างผมเนี่ยเวลาที่แบบว่าจะทำคลิปหรือว่าจะทำอะไรแม้แต่แบบว่าจะทำคลิปตอบกลับหรือว่าตอบโต้บรรดาสล็อตอะไรไปเนี่ยคุณจะเห็นเสมอว่าคลิปของผมเนี่ยจะไม่ได้แบบว่าใช้อารมณ์โกรธไม่ได้แบบว่าใช้อารมณ์โมโห จะมีแบบว่ามุกบ้างจะมีอะไรพวกนี้นิดๆหน่อยๆคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเวลาผมทำคลิปเนี่ยผมจะไม่โกรธไม่โมโหเลยนะกูจะเป็นคนที่มีความสบัดมาก ขออวยตัวเอง ก็นั่นแหละครับผมอย่างที่ผมได้บอกไปสิ่งที่ผมจะตำหนิพี่น้องมุสลิมก็มีข้อเดียวครับผมนั่นก็คือบางคนบางกลุ่มบางพวกเขาก็ขาดความสบัดก็เลยกระทำการสิ่งนั้นลงไปทำการคอมเมนต์สิ่งนั้นลงไป สุดท้ายแล้วผลพวงที่ตามมามันก็คือ 1ทำให้พี่น้องชาวคริสต์ที่เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่ด้วยเขาก็รู้สึกไม่ดี 2 ก็คือทำให้พี่น้องมุสลิมหรือว่าศาสนาถูกตำหนิถูกติเตียนไปด้วย ซึ่งในจุดนี้สำหรับประเด็นข้อแรกก็คือพี่น้องมุสลิมที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ด้วยเนี่ยที่ไม่รู้ว่ามุสลิมพวกนั้นเนี่ยเขาทำอะไรทำไปเพื่ออะไรแล้วมันมีจุดประสงค์อะไรแล้วมันมีต้นตอยังไง ผมก็ต้องกล่าวขอโทษแทนมุสลิมส่วนนั้นด้วยนะครับผมส่วนในอีกข้อหนึ่งก่อนที่เราจะไปเข้าประเด็นในการชี้แจงนะครับผมก็อยากจะฝากถึงเพจนั้นเนาะถ้าคุณเป็นเพจที่จะสอนศาสนาจ๋าๆไปเลยเนี่ยเกี่ยวกับศาสนาคริสเตียนอะไรของคุณเนี่ยคุณก็ทำการสอนเรื่องราวในศาสนาของคุณไปสิคุณอย่าไปเอาศาสนาของคนอื่นนั้น เข้ามายุ่งวุ่นวายในศาสนาคุณ คนอื่นเขาจะได้ไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายในศาสนาของคุณการที่คุณทำแบบนี้เนี่ยแน่นอนมันก็เกิดเป็นความขัดแย้ง ขนาดผมเนี่ยเพจของผมเนี่ยถึงแม้ว่าผมเนี่ยจะไม่ได้เป็นเพจที่แบบว่าสอนศาสนาจ๋าหรือว่าตอบคำถามศาสนาจ๋านะแต่เพจของผมเนี่ยส่วนมากก็จะทำการตอบกลับพวกสล็อตพวกอะไรพวกนั้น ถึงแม้ว่าผมเนี่ยรู้ว่าชาวสล็อตพวกนั้นเนี่ยเขาจะนับถือศาสนาอะไร แต่ก็ไม่เคยมีเลยสักครั้งหนึ่งที่ผมจะทำการแชร์เรื่องราวผิดๆที่มันเป็นข่าวใหญ่ๆโตๆที่มันเป็นข่าวดัง ๆ เข้ามาในเพจของตนเองแล้วก็มาทำการวิจารณ์ คือการที่คุณทำแบบนั้นน่ะ ผมมองว่ามัน มันน่าจะได้ยอดไลค์ดีนะแต่ว่ายอดไลค์ที่ได้มามันเต็มไปด้วยบาปทั้งหมดเลยนะมันไม่ดีนะครับสอนแค่เรื่องราวของคุณสอนแค่ขอบเขตในศาสนาของคุณก็พอแล้วอย่าไปลากศาสนาคนนั้นคนนี้มาอีกเลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นการขอร้องเนาะอ่ะตำหนิไปแล้วขอโทษไปแล้วเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ผมจะพูดในสิ่งที่คุณนั้นปรับปรำอัลกุรอานไม่อยากใช้คำว่าตำหนิใช้คำว่าชี้แจงแล้วกันนะอย่างในต้นคลิปเนี่ยคุณพูดประมาณแบบว่าพระเจ้าของอิสลามกับพระเจ้าของคริสต์เนี่ยเป็นคนละพระเจ้ากันอันนี้ในมุมของศาสนาอิสลามนะพระเจ้าของคริสต์กับพระเจ้าของอิสลามเนี่ยเป็นพระเจ้าองค์เดียวกันแต่ว่าคุณจะคิดว่าคนละพระเจ้ากันอันนี้ก็ถือว่าผมเคารพในการตัดสินใจของคุณแล้วกันนะส่วนอีกอย่างหนึ่งที่คุณบอกว่าเจ้าของคริสต์เนี่ยเป็นพระเจ้าที่กล่าวถึงความรักแต่ว่าพระเจ้าของอิสลามเนี่ยไม่ใช่อันนี้ผมจะต้องขอชี้แจงคุณนะครับว่าพระเจ้าของอิสลามก็เป็นพระเจ้าที่ทรงรักมนุษย์เหมือนกันพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่รักมนุษย์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ลงโทษมนุษย์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ให้ความยุติธรรมเอาเพียงแค่นี้ก่อนเราอธิบายแค่นี้ก่อนพระองค์ทรงรักมนุษย์ในฐานะที่มนุษย์นั้นปฏิบัติตามในสิ่งที่พระองค์นั้นทรงบอกและพระองค์ก็ทรงลงโทษมนุษย์ในฐานะที่มนุษย์นั้นไม่ปฏิบัติตามในสิ่งที่พระองค์บอกมันจะเป็นความยุติธรรมที่พระเจ้านั้นอาจจะทรงให้แก่มนุษย์คุณลองนึกดูถ้าสมมุติว่าพระเจ้าเนี่ยรักเป็นอย่างเดียวเลยแล้วทำไมพระเจ้าถึงให้มีการเข่นฆ่าทำไมพระเจ้าถึงให้มีการทะเลาะเบาะแว้งทำไมพระเจ้าถึงไม่โปรแกรมให้มนุษย์นั้นคิดเป็นแต่ความรักเหมือนเทวทูตของพระองค์เหมือนมาลาอิกาหรือว่าเทวทูตของพระองค์นี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะทะเลาะกันนะไม่มีสิทธิ์ที่แบบว่าจะจงเกลียดจงชังกันนะไม่มีสิทธิ์ที่แบบว่าความคิดจะแตกแยกหรือว่าการกระทำความชั่วนะมาลาอิกาเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะคิดชั่วได้เลยคิดดีได้อย่างเดียวมาต่อกันที่ความยุติธรรมความยุติธรรมในที่นี้ก็หมายถึงว่าเมื่อมนุษย์ผู้เป็นผู้ศรัทธาในแนวทางของพระองค์กระทำความดีกระทำความชอบแน่นอนความยุติธรรมที่พระองค์จะมอบให้นั่นก็คือสวรรค์ในทางกลับกันมนุษย์ที่ปฏิบัติอยู่ในแนวทางของพระองค์เป็นผู้ศรัทธาพระองค์แต่ว่าทั้งชีวิตของเขานั้นปฏิบัติแต่ความชั่วปฏิบัติแต่ความเลวชีวิตนี้ไม่ทำอะไรเลยนอกจากความเลวถ้าพระองค์ทรงรักเป็นอย่างเดียวคนผู้นี้พระองค์จะไม่ทรงลงโทษพระองค์ก็จะให้ขึ้นสวรรค์ดังนั้นแล้วความยุติธรรมอยู่ตรงไหนคนคนหนึ่งทำบุญมาทั้งชีวิตได้ขึ้นสวรรค์คนคนหนึ่งทำบาปมาทั้งชีวิตอ้าวได้ขึ้นสวรรค์อีกแล้วคนทำบุญเนี่ยทำเพื่ออะไรการทำบุญเนี่ยมันทำยากกว่าทำบาปนะทำบาปทำง่ายกว่ามากเลยกูไม่มีตังค์กูไปขโมยเขาอย่างง่ายเลยกูไม่มีตังค์กูไปทำงานนั่งตั้งนานกว่ากูจะขายได้สักชิ้นหนึ่งสำหรับอัลลอฮ์หรือว่าพระเจ้าของอิสลามเนี่ยพระองค์ก็ทรงเป็นผู้รักเหมือนกันแต่พระองค์ทรงรักอย่างมีเหตุผลทรงลงโทษอย่างมีเหตุผลศรัทธาของพระองค์ถึงแม้ว่าจะทำบาปมากเพียงใดพระองค์ก็เอาไปลงโทษพอพระองค์ลงโทษเสร็จปุ๊บพระองค์ก็ให้ขึ้นสวรรค์พระองค์ไม่ได้จงเกลียดจงชังอะไรเลยต่อมานะครับผมชี้แจงในคำที่คุณบอกว่าในคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยพระเจ้าเนี่ยไม่ได้บอกรักมนุษย์เลย เปิดในคอมตัวมันเล็ก บรรดาอายะที่ผมจะให้ทุกคนดูต่อไปนี้นะครับผมจะเป็นอายะบางส่วนนะครับที่ได้กล่าวถึงความรักของอัลเลาะห์ไว้ หากพวกท่านรักอัลเลาะห์ก็จงปฏิบัติตามคำสั่งของอัลเลาะห์ อัลเลาะห์ก็จะทรงรักพวกท่าน ผู้ให้อภัยแก่เพื่อนมนุษย์และอัลเลาะห์นั้นทรงรักผู้กระทำดีทั้งหลาย และอัลเลาะห์นั้นทรงรักผู้ที่อดทนทั้งหลายผลตอบแทนที่ดีแห่งปรโลกและอัลเลาะห์นั้นทรงรักผู้กระทำดีทั้งหลายแท้จริงอัลเลาะห์ทรงรักใคร่ผู้มอบหมายทั้งหลาย ด้วยความยุติธรรมแท้จริงอัลเลาะห์นั้นทรงรักบรรดาผู้ยุติธรรม และอัลเลาะห์นั้นทรงรักบรรดาผู้ที่ชำระตัวให้สะอาดบริสุทธิ์อยู่เสมอ เป็นผู้ทรงเมตตาผู้ทรงรักใคร่คุณจะเห็นได้ว่าจากทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ผมขึ้นให้คุณดูเนี่ย พูดสั้นๆง่ายๆก็คือคัมภีร์อัลกุรอาน ก็มีกล่าวถึงความรักของอัลเลาะห์เหมือนกันเช่นที่คุณนั้นกล่าวหาว่าในคัมภีร์ของอัลกุรอานเนี่ยไม่มีเลยที่อัลเลาะห์นั้นอาจจะทรงบอกรักมนุษย์ อัลเลาะห์ทรงบอกรักมนุษย์ครับผม แต่ว่าอัลเลาะห์เนี่ยทรงรักมนุษย์ในการทำความดีไม่ได้ทรงรักมนุษย์ในการทำความชั่ว พระองค์ทรงรักมนุษย์อย่างมีเหตุผล พระองค์ทรงรักมนุษย์อย่างมีสติสัมปชัญญะครบถ้วน เราจะเห็นได้ในสังคมของเราต่างๆ นานาว่าบางครั้งบางคราวเนี่ยผู้ที่แบบว่าหล่อเหลาหน้าตาดีมีชื่อมีเสียงหรือว่าอะไรพวกเนี้ยเวลาที่เขากระทำความผิดหรือว่าเวลาที่เขานั้นเป็นฆาตกร อย่างเช่น ข่าวอะไรที่เป็นดาราหรือว่าอะไรที่กระทำผิด มันก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งคอยแบบว่ายกยอปอป้านสรรเสริญหรือแบบว่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้น มันคือความรักที่ผิดครับผม ซึ่งนี่ไม่ใช่สิ่งที่อัลเลาะห์เป็น อัลเลาะห์ทรงรักผู้ที่ถูกต้อง ไม่ได้ทรงรักผู้ที่ผิด พระองค์ทรงมีเหตุผลที่จะรัก พระองค์ทรงมีเหตุผลที่จะลงโทษ ฉะนั้นแล้วเนี่ยคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยไม่ใช่คัมภีร์ที่อะไรหรือว่าใครก็ได้ที่จะเข้าใจ ไม่ได้คัมภีร์ที่ว่าอะไรหรือว่าใครก็ได้ที่จะสามารถรู้ทุกสิ่งรู้ทุกอย่างและก็สามารถที่จะแปลได้ ทั้งหมดทั้งมวลในอัลกุรอานนั้นน่ะมันคือคำบอกเล่าตั้งแต่ก่อนที่จักรวาลนั้นจะถูกสร้างไปจนถึงวันที่จักรวาลนั้นถูกพับเก็บในยุคสมัยแรกๆของการประทานคัมภีร์เนี่ยได้มีช่วงหนึ่งตัวอย่างเช่นที่พระองค์เนี่ยทรงประทานบอกว่าโลกของเราเนี่ยมีหลังคาปกคลุม ผู้คนในยุคสมัยนั้นเขาก็ไม่เข้าใจหรอกครับว่าโลกของเรานั้นมันมีหลังคาเนี่ยมันแปลว่าอะไร พระเจ้านั้นคอยมุงหลังคาให้โลกอย่างนั้นหรอ ไม่ใช่ แต่พอมาถึงในยุคสมัยเราพันกว่าปีที่ผ่านมา เราก็รู้แล้วว่าโลกที่เป็นหลังคาปกคลุมไอ้หลังคานั้นก็คือชั้นบรรยากาศของโลกที่คอยปกป้องพวกรังสีคอยปกป้องพวกอุกกาบาตน้อยใหญ่ ทุกสิ่งทุกอย่างในอัลกุรอานจะไม่สามารถแปลได้ทั้งหมดภายในยุคยุคเดียว หรือแม้แต่ยุคนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะแปลได้ทั้งหมด ในอัลกุรอานเนี่ยได้มีกล่าวเอาไว้เกี่ยวกับมิติทับซ้อนมิติคู่ขนานมิติที่ผดุงอยู่กับโลกนี้ ในลักษณะที่เป็นคู่ขนานที่มนุษย์นั้นไม่สามารถที่จะไปในมิตินั้นได้ ถามว่าในยุคนี้ยุคสมัยนี้ปัจจุบันนี้วิทยาศาสตร์สามารถที่จะพิสูจน์ได้หรือเปล่า วิทยาศาสตร์ยังสามารถพิสูจน์ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ในยุคปัจจุบันนี้สามารถพิสูจน์ได้สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่ได้มาต่อล้อต่อเถียง หรือว่าผมจะไม่ได้มาดีเบตศาสนาอิสลามกับศาสนาคริสต์นะ แต่ผมขออย่างเดียวคือ เวลาที่แบบว่าจะศึกษาอัลกุรอานหรือว่าจะอะไรพวกเนี้ย คือคุณควรที่จะแบบว่าทำ พูดอยู่ในหลักฐานอยู่ในเสาหลักของความเป็นจริงของความเข้าใจของการเรียนรู้ คือแค่คุณพูดมาว่าในอัลกุรอานเนี่ยพระเจ้าไม่เคยกล่าวรักมนุษย์ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผิดแหละ ก่อนจบคลิปผมขอฝากถึงบรรดาพวกที่ไม่รอดูคลิปนะครับผมแต่ว่าคอมเมนต์ด่าผมก่อนและคอมเมนต์ว่าผมก่อนและอย่างคอมเมนต์ประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ คือผมไม่เข้าใจคุณเลยนะ ผมก็เขียนตรงๆนะว่าเดี๋ยว9โมงเนี่ยจะลงคลิป แต่คุณเนี่ยก็ไม่ได้รอดูคลิปเลย คุณเนี่ยได้อ่านหัวข้อได้เห็นหัวข้อ คุณก็ตัดสินของคุณเองและว่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้น คือผมก็ไม่เข้าใจพวกคุณเหมือนกันเนี่ย เอาจริงๆ เขียนตัวเบ้อเร่อเลยนะ ผมว่ารอดูคลิปตอน9โมงยังไม่ทันดูคลิปเลยแม่งด่ากูแล้ว
ขออีกนิดนึงหลังจบคลิปเผื่อว่าจะมีใครสงสัยว่าเมื่อวานเนี่ยผมจะตั้งโพสต์นี้ไปทำไม ซึ่งสาเหตุของการที่ผมตั้งโพสต์นี้นะครับก็คือผมเนี่ยสงสัยเหลือเกินแล้วก็อยากรู้เหลือเกินว่ามุสลิมของเราเนี่ยเขาจะมีปฏิกิริยายังไงและเขาจะรู้สึกยังไงเมื่อเขารู้ว่ามีมุสลิมเนี่ยเข้าไปยุ่งวุ่นวายกับศาสนาอื่น ซึ่งผลลัพธ์หรือว่าผลตอบแทนที่ได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าพอใจมากๆ เพราะว่ามุสลิมส่วนมากส่วนใหญ่ที่คอมเมนต์เนี่ยหรือจะเรียกได้ว่าทั้งหมดเลยก็ได้ สิ่งที่พวกเขาเลือกเนี่ยนั่นก็คือการที่เลือกที่จะตำหนิมุสลิมด้วยกันก่อน ไม่ใช่ว่าพอมุสลิมด้วยกันทำความผิดแล้วหลับหูหลับตาเข้าคงเข้าข้างอะไรกันไป เขาก็เลือกที่จะตักเตือนมุสลิมก่อนเลือกที่จะตำหนิมุสลิมก่อน ซึ่งสิ่งนี้แหละครับผมคือจุดประสงค์และก็สาเหตุที่ทำให้ผมนั้นตั้งโพสต์นั้นขึ้นมา